พอปี 3นั่งลงแล้ว
ถือไว้
พี่กรุณาขอก้มหน้าและหลับตาด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ
ทุกคนหลับตานะคะ
หลับตาทุกคนนะคะ
1 2 3นะคะ หลับตา
คำเป็นหมื่นคำเลือกมาทุกคำแทนใจ ใจเพียงหนึ่งใจ ที่ยังไม่มีอะไรให้เธอ คนเพียงหนึ่งคนที่เก็บเอาใจมาร้อยเป็นเพลงให้เธอ อาจไม่ถึงกับดีเลิศเลอที่อยากจะทำให้เธอภูมิใจ บทเพลงที่ได้ยิน คงไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไป เพลงจากหัวใจ เป็นของขวัญให้เธอผู้เดียว บทเพลงที่เก็บเอาดาวทุกดวงเขียนเป็นท่วงทำนองขับขานถักทอและเลี้ยงร้อยคำจากหัวใจ บทเพลงที่เป็นดังคำสัญญา ว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ให้เพลงผูกพันสองใจ นานเท่านาน
ก็ จำกันได้เนาะเสียง เออ นั่นแหละ ก็ปีสี่ก็มีอะไรให้นิดหน่อยนี่แหละด้วยเวลาน้อยนิด เอาเวลาว่างที่แบบน้อยมากอะเออตั้งใจทำกันมาใช่ไหม คือพี่เขาก็จะมีเรื่องพูดกับพวกเราทุกคนนั่นแหละวันเนี้ย แต่สำหรับตัวพี่อะ พี่ว่า พี่อันนี้ส่วนตัวพี่เลยนะพี่จะพูดเรื่องเดียวก็คือเรื่อง สายรหัส คือ ในมหาลัยใหญ่ๆอ่ะสายรหัสสำคัญ เพราะว่าเขา ดูจากทั้งมหาลัย แต่ของเราอ่ะ เรามีกันแค่เนี้ย เออ เราอยู่กันแค่เนี้ยบางทีสายรหัสมันบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้แต่คือมหาลัยอื่นมี เราก็เลยมีบ้างทั้งที่มหาลัยเราไม่มีจริงๆแล้วมหาลัยเราไม่มี ก็คือ ยังไงอ่ะก็น้อยใจนะเว้ยที่ว่า เออน้องไม่มาเพราะว่าพี่รหัสไม่มา ป้าไม่มายายไม่มาอะไรอย่างเงี้ย คือ คนอื่นไม่ใช่พี่เหรอไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันเหรอ ลองนึกดูดีๆนะบางทีอาจจะมี พี่บางคน สนิทกับเรามากกว่าพี่รหัสเราก็ได้ นั่นแหละ ของพี่อะฝากไว้เรื่องเนี้ยจริงๆเรื่องเดียว
ค่ะสำหรับพี่นะคะ เอาพูดความรู้สึกก่อนเนาะ พี่เป็น TP รุ่นแรก ตอนเข้ามา พี่ยอมรับเลยว่า โคตรว้าเหว่อะ พี่ไม่มีรุ่นพี่ พี่คือ TP 1แล้วรู้ไหมว่าความรู้สึก ของพี่ที่จะมีรุ่นน้อง มันโคตรดีใจเลยอะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เฮ้ย TP มันจะมี TP 2 3 4แล้วมันก็จะเป็น TP อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ มันเป็นความรู้สึก ของพี่ ที่เป็นรุ่นแรก แล้วอยาก ให้มี TP อย่างนี้ ต่อไปเรื่อยๆ พี่ดีใจ ที่เราได้มาเจอกัน พี่เชื่อว่าเป็นพรหมลิขิตนะเว้ย เรามาเจอกันที่นี่ พี่อยากให้ทุกคนเก็บความทรงจำดีๆ ทุกอย่างไว้ พี่อยากบอกปี3พี่โคตรภูมิใจในตัวพวกแกเลยนะเว้ย พี่โคตรภูมิใจที่มีน้องแบบพวกแก อยากบอกว่ารักมาก บางทีอาจจะพูดออกมาเป็นคำพูดได้ไม่หมดนะ แต่ให้รู้ไว้ว่าทุกสิ่งที่ทำให้ มันมาจากใจจริงๆ ทุกอย่าง มันมาจากข้างใน ที่พี่อยากให้มอบให้พวกเรา อยากให้พวกเรา รักกัน แล้วก็สร้างเอกอังกฤษของเราต่อไปเรื่อยๆ พี่รักพวกแกนะเว้ย พวกแกก็ต้องรักกัน
สำหรับพี่ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่น้องร่วมก้าวไปกับพวกพี่ ทุกอย่างที่พวกพี่ทำ พี่ไม่ได้เฟก แต่ทำด้วยใจจริงๆ พี่คิดว่าน้องทุกคนคงจะรับรู้ความรู้สึกของพวกพี่ได้ ดีใจ ที่มีน้องเป็นน้อง แล้วก็ขอให้พวกเรารักกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
พี่นะคะ พี่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่น้องต้องการมันมีอะไรบ้าง พี่ไม่รู้ว่าน้องอยากได้แบบพี่แบบไหน ทุกๆอย่างที่พี่ทำ พี่เริ่มจากความไม่รู้ พี่เริ่มจากศูนย์ พี่ลองผิดลองถูก จนมันมาถึงทุกวันเนี้ย เห็นน้องทุกคนมาอยู่ตรงนี้ ถึงมันจะไม่ครบ แต่มันก็มีครบทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นแรก จนรุ่นสี่ พี่ดีใจดีใจจริงๆที่แบบมีน้องอย่างเงี้ย พี่รู้ทุกคน ไม่ได้ perfect พี่ก็ไม่ได้ perfect แค่เรายอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองและคนอื่นได้ พี่ว่าเราอยู่ด้วยกันได้อีกยาว แต่พี่เชื่อว่า พวกเราจะอยู่อย่างนี้ด้วยกันตลอดไป รักตัวเองนะเว้ย
ค่ะ พี่ก็ขอขอบคุณน้องปี3นะคะ คุณเก่งมากที่พาพวกน้องๆออกมาทำกิจกรรมนี้ได้ ขอบคุณปี2ที่ยอมมาในที่ซ้ำๆแบบนี้ ถึงแม้คุณจะรู้ว่ากิจกรรมมันจะ ซ้ำ คุณก็เต็มใจมากัน ขอขอบคุณน้องปี1ถึงแม้มันจะมีแค่10กว่าคน แต่มันก็ทำให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้น พี่อยากให้น้องๆ จดจำความรู้สึกกับความทรงจำในวันนี้ไว้ แล้วก็ถ่ายทอดให้น้องๆรุ่นต่อไปนะคะ ค่ะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากอยากจะให้ น้องๆรักกันนะคะ อยากให้รักเพื่อนเหมือนที่รักตัวเอง อย่าทิ้งเพื่อน อยากให้ช่วยกันประคับประคองกันไป ไม่ว่าเพื่อนจะเป็นยังไงยังไงเพื่อนก็คือเพื่อน ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มา สละเวลาวันหยุดของตัวเองมาในกิจกรรมในวันนี้ ซึ่งบางคนอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ก็ไม่รู้นะว่าคนที่คิดแบบนี้คิดได้ยังไง ก็ขอบคุณทุกคนที่มาจริงๆ
ต่อไปพี่นะ พี่ว่าหลายคนอ่ะ เข้ามาเรียนเอกเนี้ย จบไปอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นครูทุกคนหรอก แต่พี่เชื่อว่าเราเข้ามาอยู่ด้วยกันในนี้แล้วอ่ะ มันเป็นมากกว่าพี่น้องอ่ะ เราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันอ่ะ ไม่ว่าจบไปทุกคนจะไปทำอะไรนะ อย่างน้อยช่วงเวลาครั้งหนึ่งในชีวิตมหาลัยอ่ะ เราก็ได้เคยมาอยู่ด้วยกัน มาทำกิจกรรมกัน มีความทรงจำเสี้ยวเล็กๆแหละ ติดอยู่ในใจทุกคนแน่นอนอ่ะ พี่ก็อยากฝากปี3อย่าทิ้งน้อง พวกพี่อ่ะทุกคนอ่ะ ยังไงก็ไม่ทิ้งน้องอยู่แล้ว มีอะไรก็ติดต่อได้ ปีหน้าพวกพี่อาจจะไม่ได้มาแบบนี้แล้ว แต่พี่ก็ไม่ทิ้งน้องแน่นอน ยังไงพี่ก็เป็นรุ่นพี่เหมือนเดิม อยากให้รักกันเยอะๆ
ตอนนี้ พี่ยังยืนอยู่ตรงนี้ ยังยืนอยู่ตรงนี้กันทุกคน แต่ต่อจากนี้ไป พี่อาจจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แล้ว พวกพี่อาจจะไม่ได้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้อีกแล้ว พี่อยากให้น้องทุกคน รักน้องของตัวเอง รักรุ่นน้องไม่ใช่แค่สายรหัส รักให้มากกว่าพี่ ที่ยืนอยู่ตรงนี้ ให้น้องๆสามารถยืนด้วยขาของตัวเองได้ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้อง ให้กับรุ่นน้อง สามัคคี คำนี้มันไม่ใช่คำเพ้อเจ้อ แต่มันมีความหมาย ที่ทำให้พวกพี่มายืนยันตรงนี้ได้ รักกันให้มากนะคะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะก็ พี่อยากจะบอกทุกคนว่าเอกอังกฤษเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็น ครอบครัวใหญ่ เนาะเป็นบ้านหลังหนึ่งของเราก็ ทุก คนที่มาอยู่ในบ้านหลังนี้มันก็มีความแตกต่างกันเนาะทั้ง อายุ ศาสนาต่างเพศ ต่างทัศนคติต่างมุมมองต่างความคิด แต่ความต่างนี่แหละที่มันจะช่วยกัน ปรับให้บ้านหลังนี้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น แล้วถ้าเกิดพวกเราเนี่ย รักกันสามัคคีกันช่วยกันประคับประคองบ้านหลังนี้ ให้เป็นบ้านที่สมบูรณ์ได้อะมันก็จะเป็น อะไรที่มันยอดมากเลยเนาะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เทียนที่อยู่ตรงหน้าทุกคนตอนนี้ มันก็เปรียบเสมือนกับ ความไม่ยั่งยืนของชีวิต จะมีสักกี่คนแต่ก็คงไม่มีใครหรอกที่สามารถ ประคับประคองให้เทียนมัน จุดส่องแสงสว่างไสวได้ตลอดไป ก็อยากจะฝากให้ทุกคนตระหนักถึง การใช้ชีวิต มีอะไรก็ช่วยกันอยากทำอะไรก็ทำทำให้เต็มที่ แล้วก็อย่าลืมความสามัคคีนะคะ สุดท้ายอยากบอกว่าขอบคุณที่เกิดมาขอบคุณที่ได้มาเจอกันรักน้องๆทุกคนค่ะ
น้องๆครับ มัน ไม่มีโอกาส มากมายครับที่เราจะได้มา พบปะกัน รวมกันได้มากขนาดนี้ ถึงแม้มันจะไม่ครบก็ตาม แต่ไงพี่ก็ยังดีใจ ที่น้องๆก็ยังเต็มใจที่มาในครั้งนี้ ทุกคนก็ต่างมีเหตุผลที่ต่างกันร้อยพ่อพันแม่ ทุกคนมีความแตกต่าง แต่พี่ก็อยากจะฝากน้องว่า ถึงแม้ว่าเราจะมาจาก สถานที่ที่ต่างกัน มาด้วยความแตกต่าง แต่เราก็อย่าแตกแยก ให้มีความรักมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน พี่เชื่อว่าความรัก ที่น้องๆมีให้กัน มันจะพาน้องๆฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างไปได้ พี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ รักให้มากๆครับ
สำหรับพี่นะครับก็ พี่ทุกคนเขาก็รักน้องกัน ทั้งหมดแหละครับ เห็นน้ำตาเขาไหมครับ น้ำตาไม่เคยโกหกความรู้สึกของคนเราหรอกครับ พี่ก็รักน้องเช่นกันครับ ขอบคุณครับ
เพลงที่ได้ยิน คงไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไป เพลงจากหัวใจ เป็นของขวัญให้เธอผู้เดียว บทเพลงที่เก็บเอาดาวทุกดว งเขียนเป็นท่วงทำนองขับขานถักทอและเรียงร้อยคำจากหัวใจ บทเพลงที่เป็นดังคำสัญญา ว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ให้เพลงผูกพันสองใจ นานเท่านาน ชั่วนิรันดร์
ก็ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ก็พี่เป็นคนสุดท้ายของรุ่นพี่ปี 4ที่จะพูดในวันนี้นะครับ ก็ พี่คิดว่าความรู้สึกทุกอย่าง พวกพี่ๆทุกคนเขาได้พูดกันหมดแล้วนะสำหรับตัวพี่ก็คือ พี่ เป็นคนที่อายุมากกว่าคนอื่น พี่กับนัตตี้เป็นคนที่อายุมากกว่าคนอื่นฉะนั้นเราเห็น อะไรมากหลายๆอย่างมาครับผม คือที่นี่ ไม่ได้รับน้องแบบ ที่โหดเกินไปไม่ได้รับน้องในแบบที่มหาลัยอื่นหรือที่พี่เคยเจอมาฉะนั้นพี่คิดว่าสิ่งที่พี่ทำทุกอย่าง พวกพี่ทุกคนได้ทำทั้งที่ปี3ทำกับปี2ทั้งที่ปี2ทำกับปี1หรือทั้งที่พวกพี่ปี4ทำกับปี3พวกพี่ ทำออกมาด้วยความหวังดีนะครับ เราอาจจะไม่ใช่พ่อแม่เราอาจจะไม่ใช่ลูกพ่อแม่เดียวกันใช่ไหมฮะ ไม่มีทางที่ทุกคนในที่นี้จะเป็นลูกพ่อแม่เดียวกันแต่ว่า พี่ก็รักน้องๆทุกคนพี่กล้าพูดว่าพี่จำชื่อน้องทุกคนได้ นะ พี่มั่นใจด้วยว่าพี่ปี4จำชื่อน้องทุกคนได้เขาอาจจะแบบ เอ้ย น้องอะไรวะอ๋อแล้วเขาก็จำได้ขึ้นมานะครับพี่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งยืนยันได้แล้วว่า พวกพี่เขารักน้องๆแค่ไหนนะ คือน้องบางคนอาจจะคิดว่า อะไรวะมาอีกแล้วที่นี่มาอีกแล้วเหรอ กิจกรรมจะซ้ำไหมอะไรอย่างนี้ มันก็ซ้ำจริงๆครับเพราะว่าสิ่งที่ซ้ำก็คือความรู้สึกของพวกพี่ที่มีให้น้อง ยังไงพวกพี่ก็รักน้องทุกรุ่นเหมือนกันครับ ก็ เมื่อกี้ฟังไปแล้วเพลงหนึ่งทีนี้มีอีกเพลงหนึ่งที่พี่ เป็นคนแต่งขึ้นมานะครับนอกจากเพลงเอกแล้วเพลงนี้พี่เพิ่งแต่ง ถ้าใครเห็น Facebook พี่ ก็อาจจะเห็นบางท่อนบางตอนของเพลงนี้ ก็พี่อยากให้น้องๆตั้งใจฟังนะครับ พี่ๆทุกคนซ้อมกันมา พอสมควร ครับเดี๋ยวลองฟังกันดู
เปรียบชีวิต เหมือนทางเดินความฝัน แต่ละวัน เหมือนดังก้าวที่เดิน มีก้อนหินมีต้นไม้ มากมายที่ขวางทางเธอกว่าจะเจอ ว่าชีวิตนั้นคืออะไร ผ่านผู้คน สับสนและทรมาน มีขวากน้ำมากมายที่ต้องพบเจอ เดินผ่านมามีรอยแผล ย้ำเตือนเรื่องราวที่เธอ ได้พบเจอ จนได้รู้ว่าเธอคือใคร เก็บความทรงจำดีๆที่มีระหว่างทาง เก็บวันเวลาเหล่านั้นเอาไว้ในใจ หากวันใดเธออ่อนล้า หมดสิ้นกำลังจะก้าวไป จำไว้ เรามีกันเสมอ หากเธอล้ม ให้นึกถึงวันที่เคยเหนื่อย ผ่านมาแล้วมากมายเธอยังไม่เคยหวั่น กี่ปัญหา ท้าทายเพียงใดขอเพียงแค่เธอยอมรับมัน และยังมีฉันคนนี้ จะคอยให้กำลังใจ ความทรงจำดีๆ ที่มีระหว่างทาง เก็บวันเวลาเหล่านั้นเอาไว้ในใจ หากวันใดเธออ่อนล้า หมดสิ้นกำลังจะก้าวไป จำไว้ เรามีกันเสมอ หากเธอล้ม ให้นึกถึงวันที่เคยเหนื่ อย ผ่านมาแล้วมากมายเธอยังไม่เคยหวั่น กี่ปัญหา ท้าทายเพียงใดขอเพียงแค่เธอยอมรับมัน และยังมีฉันคนนี้ หากเธอล้มฉันพร้อมจะยืนข้างๆเธอ เป็นห่วงเสมอแม้เราคงต้องไกลกัน จะกี่ปัญหา ยากเย็นเพียงใดขอเพียงแค่เธอยอมรับมัน และยังมีฉันคนนี้ หากเธอ ล้มฉันพร้อมจะยืนข้างๆเธอ เป็นห่วงเสมอแม้เราคงต้องไกลกัน จะกี่ปัญหา ยากเย็นเพียงใดขอเพียงแค่เ ให้น้องเปิดตาค่ะ
เปิดตาครับ
น้องทุกคนเปิดตาหนึ่ง